สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่หกที่ สิบหก นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีบอลน้อยนะสำหรับวันจันทร์นะครับ บอลเตะเสาร์อาทิตย์ไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆพี่ทั้งหมด สี่ คู่นะครับ เอ็มโปลีเจอกับซามพ์โดเรียนะครับ คาดิเจอกับเอลเช่ เอสโดริลเจอกับคาซาเฟียนะครับ แล้วก็มีทางด้านกิลวิเซนเต้เจอกับวิกตอเรียกิมาไรทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยยังมีให้เพื่อนๆพี่ๆสนุกกันเช่นเคยนะครับ กิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ส่วนใครที่ทายถูกก็ทักมารับเงินรางวัลได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ ผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี ไอ พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับ เข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ เอ็มโปลีเจอกับซามพ์โดเรียนะครับ เล่นที่สนามคาโลคาสโตลานีนะครับ บ้านของเอ็มโปลีนะ แข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ เอ็มโปลีแข่งไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด เกมนะครับ ชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ หก นะครับ ได้ สิบห้า เสีย ยี่สิบสอง มีอยู่ สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับ สิบสี่ ตอนนี้นะครับ ผู้มาเยือนซามพ์โดเรียนะครับ แข่งไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด เกม ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สิบสอง ได้ แปด เสีย สามสิบ มีอยู่ เก้า คะแนนอยู่อันดับ สิบแปด ตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของเอ็มโปลีก็ถือว่าฟอร์มดี ไม่ใช่เล่นเช่นกันนะครับ เพราะว่าแพ้เกมเดียวเองนะ แล้วก็แต่ว่ามันเน้นไปทางเสมอซะมากกว่านะครับ แพ้เกมเดียวแล้วก็เสมอไป สาม เกมชนะ หนึ่ง เกมนะครับสองเกมล่าสุดเจอทีมใหญ่นะฮะ เจอลาซิโอแล้วก็อูดินิเซ่เนี่ยก็สามารถยันมาได้เสมอมา สองสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมล่าสุดที่เจอกับลาซิโอเนี่ยถ้าใครได้เล่นตามผมนะ ตามที่ผมให้ไปนะ ผมให้ลองทางด้านเอ็มโปลีไปก็กินเต็มไปนะครับห้าเกมในบ้านของเอ็มโปลีดีนะครับ ดีมากๆเลยนะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แพ้เกมเดียวเองนะครับ เกมล่าสุดเจอกับซัสซาโลในบ้านนะครับ ชนะไป สองหนึ่ง ในเกมกระชับมิตรนะ แล้วก็ สอง เกมที่เล่นในลีกนะครับ ชนะทางด้านโคเมเนเซ่แล้วก็ซัสซาโลนะครับทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับซามพ์โดเรีย สาม เกมหลังนั้นดีนะ แต่ว่า สอง เกมที่ผ่านมาเนี่ยไปพลาดท่าแพ้นะครับ แพ้กับทางด้านนาโปเลียแล้วเออเอนาโปลีนะครับ แล้วก็ฟิออเรนติน่านะ อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ แพ้ให้กับนาโปลีแล้วก็ฟิออเนี่ยเพราะว่ามัน นะฟอร์มเขาดีจริงๆนะสำหรับฟิออแล้วก็นาโปลีนะครับ แล้วก็ สาม เกมที่ชนะนั้นชนะทางด้านซัสโซโลนะครับ แล้วก็มีลิโกน่านะ แล้วก็มีไกซาด้วยนะครับห้าเกมเยือนของซามพ์โดเรียกลับไม่ดีซะงั้นนะครับ ชนะแค่เกมเดียวจาก ห้า เกมนะครับ แพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมนะครับ เกมล่าสุดที่แพ้แพ้กับทางด้านฟิออเรนติน่าในโคปาอิตาลีนะครับ แล้วก็มีชนะทางด้านซัสโซโลในบอลลีกด้วยนะครับสองทีมนี้เจอกันครั้งหลังสุดนะครับ เป็นทางด้านซามพ์โดเรียชนะ สอง แล้วก็เอ็มอ่าชนะ สาม นะครับ แล้วก็เอ็มโปลีเนี่ยชนะ หนึ่ง ครั้งนะ เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ เกมล่าสุดเป็นทางด้านซามพ์โดเรียชนะได้ สองประตูต่อศูนย์ในบ้านของซามพ์โดเรียนะครับ ซึ่งวันนี้ เรทราคาเปิดมาให้ ทางด้านเอ็มโปลีเจ้าบ้านนะครับต่อปอปอนะครับราคาราคาก็นิ่งเลยนะครับแล้วก็ราคาสกอร์สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าซามโดเรียมีสถิติที่เคยเจอกับเอ็มโปลีนี่ดีนะแต่ว่าวันนี้กลับเยือนไม่ดีนะเป็นเกมเป็นเกมเยือนที่ไม่ดีนะครับเป็นทางด้านเอ็มโปลีที่ ฟรีฟอร์เล่นในบ้านดีกว่านะครับแล้วก็ราคาต่อไม่แพงนะต่อปอปอถึงขั้นถ้าเกิดว่าเสมอก็เสียแค่โหเดียวนะครับแต่ว่าผมขอให้ไปลุ้นทางด้านเอ็มโปลีให้ยิงผมว่าน่าจะมีภาษีกว่านะ เกมนี้นะครับคู่แรกให้ไปต่อทางด้านเอ็มโปลีนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับข้ามฝั่งมาที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับคาดิสเจอกับเอลเช่นะที่สนามรามอนเดคารันซ่านะครับบ้านของคาดิสนะแข่งขันในเวลาตีสามนะครับคาดิสแข่งไปแล้วทั้งหมดสิบหกเกมนะครับชนะสามเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับได้สิบเอ็ดเสียยี่สิบเจ็ดมีอยู่สิบห้าคะแนนอยู่อันดับสิบแปดตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับเอลเช่แข่งไปแล้วทั้งหมดสิบหกเกมเช่นกันนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะเสมอสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปสิบสองนะครับได้สิบเสียสามสิบสี่มีอยู่สี่คะแนนอยู่อันดับยี่สิบตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันของ สองทีมของท้ายตารางเลยนะครับอันดับสิบแปดและก็อันดับยี่สิบนะครับแต่ว่าทางด้านคาดิสเนี่ยจะดูดีหน่อยนะครับให้เกมล่าสุดของคาดิสที่ฟอร์มดีฟอร์มดีมากๆเลยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแพ้เกมเดียวเองนะครับแพ้กับวูฟแฮมตันในเกมกระชับมิตรสี่ประตูต่อสามนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเอาชนะทางด้านวาเลนเซียได้ในบ้านของวาเลนเซียนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับให้เกมในบ้านของคาดิสก็ฟอร์มดีเช่นกันนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเสมอกับทางด้านอเมเรียนี่ หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมที่แพ้ให้กับวูฟนั่นแหละครับแล้วก็มีชนะแมนยูด้วยนะในเกมกระชับมิตรนะครับทางด้านเอลเช่ผู้มาเยือนนะครับห้าเกมหลังสุดฟอร์มไม่ดีนะครับชนะสี่ ชนะหนึ่งนะครับแพ้ไปสี่เกมนะแล้วก็ตอนนี้แพ้ไปสามเกมติดแล้วนะครับแพ้แอตมาดริดและคูต้าแล้วก็เซลตาบิโกในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ห้าเกมเยือนของเอลเช่ก็ไม่ดีเช่นกันนะครับชนะสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมนะครับแล้วก็ออกเยือนสองเกมล่าสุดเนี่ยแพ้หมดเลยนะครับสองทีมนี้เจอกันห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเอลเช่ชนะสองแล้วก็คาดิสชนะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปสองครั้งเกมล่าสุดเป็นทางด้านกาดิสเนี่ยเอาชนะได้สามประตูต่อศูนย์ในบ้านของกาดิสนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเรทราคาวันนี้เปิดมาให้ทางด้านกาดิสเจ้าบ้านนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะราคาไม่ไหลขึ้นไม่ไหลลงนะครับราคาคงที่นะแล้วก็สกอร์ตกต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งอันนี้ก็ราคาคงที่ไม่ไหลขึ้นไหลลงเช่นกันนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าน่าจะออกไปทางด้านสกอร์ต่ำนะ คู่นี้ผมว่าวันนี้ไม่ยิงกันอะผมว่าแต่ว่าวันนี้แฮนดิแคปนะผมให้ไปต่อทางด้านกาดิสนะครับถ้าเป็นราคาแฮนดิแคปนะครึ่งลูกของกาดิสน่าจะมีแน่นอนนะครับเพราะว่าเอลเช่ออกเยือนเนี่ย ไม่ดีมากๆเลยครับแล้วก็ทั้งหมดแข่งมาสิบเจ็ดเกมเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่ากาดิสเนี่ย มีภาษีดีกว่านะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะแล้วก็ฟอร์มดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่ากาดิสน่าจะทำได้อีกเช่นเดิมอีกเช่นเดิมนะครับคู่ที่สองให้ไปต่อทางด้านกาดิสนะครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำด้วยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี ไอ พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่สามนะครับข้ามมาที่ พรีเมร่าลาลิก้านะครับหรือว่าบอลของลิก้าของโปรตุเกสนะครับเป็นทางด้านเอสโตริลเจอกับคาซาเฟียนะครับแข่งขันที่สนามสตูดิโออันโตนิโอนะครับบ้านของเอสโตริลนะแข่งขันในเวลาตีสองนะครับเอสโตริลแข่งไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ เกมนะครับชนะสี่เสมอสี่แพ้หกนะครับได้สิบสี่เสียยี่สิบมีอยู่สิบหกคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ตอนนี้นะครับผู้มาเยือนคาซาเฟียนะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดสิบห้าเกมนะแข่งมากกว่าหนึ่งเกมนะครับชนะแปดเสมอสามแพ้สี่ได้สิบห้าเสียสิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนอยู่อันดับห้าตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของเอสโตริลเจ้าบ้านไม่ดีมากๆเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอสองเกมนะครับเกมล่าสุดแพ้กับทางด้านอารัวก้าเนี่ย สองศูนย์ ในบ้านของอารัวก้านะครับ แล้วก็เกมที่เสมอเนี่ยเสมอกับทางด้านตอเลนเซ่เนี่ย สองสอง นะครับห้าเกมในบ้านของเอสโตริลก็ไม่ดีเช่นกันนะครับยังไม่ชนะใครเช่นเดิมนะแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับเสมอหนึ่งเกมนะครับแพ้กับทางด้าน ฟามาริเคาเนี่ย หนึ่งศูนย์ ในบอลถ้วยนะครับเกมล่าสุดของเอสโตริลนะครับดีมากๆเลยนะครับชนะสามแพ้แค่เกมเดียวเองนะแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเอาชนะทางด้านวิกตอเรียเซตูบรอลไปเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็มีเกมที่แพ้แพ้กับเอเอสโรม่าเนี่ย หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็คาซาเบียไม่ธรรมดานะครับเสมอทางด้าน เอฟ ซี ปอร์โต้ด้วยด้วยนะครับในบอลลีกด้วยนะเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าเกมเยือนของคาซาเฟียก็เช่นเดิมเลยครับเพราะว่าสี่ ห้าเกมหลังเนี่ยออกเยือนซะส่วนใหญ่นะครับชนะไปสองเกมชนะไปสามเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมนะครับสองทีมนี้เจอกันหน้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเอสโตริลเอาชนะคาซาเฟียได้หมดเลยนะครับ ชนะไปสามครั้งนะแล้วก็เสมอไปสองครั้งนะครับเกมล่าสุดเจอกันที่น่าจะเป็นลาลิก้าสองของโปรตุเกสนะเป็นลีกสองนะครับเป็นเอสโตริลกับคาซาเฟียเนี่ยเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก็กินกันไม่ลงนะแต่วันนี้มาเจอกันในเวอร์ชั่น ลาลิก้าของโปรตุเกสนะเป็นลีก เป็นลีกลาลิก้าของโปรตุเกสเป็นลีกใหญ่ของโปรตุเกสนะครับซึ่งวันนี้คาซาเฟียก็ฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็ rate ราคาวันนี้เปิดมาไม่มีใครต่อรองนะ rate ราคายี่เสมอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำตอนแรกเปิดมาสองลูกนะครับตอนนี้ไหลไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าคาซาเฟียดูดีกว่านะดูดีกว่าเจ้าบ้านเอสโตริลเยอะนะครับซึ่งทั้งฟอร์มทั้งการเล่นแล้วก็อันดับคะแนนดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับคู่ที่สามวันนี้ผมให้ไปเสมอทางด้านคาซาเฟียนะครับก็ยังอยู่ใน พรีเมียร์ลาลิก้าของโปรตุเกสนะครับกิลวิเซนเต้เจอกับวิกตอเรียกิมาไรนะครับแข่งขันที่สนามเอสตาดิโอนเดบาเซลอสนะครับบ้านของกิลวิเซนเต้นะครับแข่งขันในเวลาตีสี่สิบห้านาทีนะครับกิลวิเซนเต้แข่งไปแล้วทั้งหมดสิบห้าเกมนะครับชนะสามเสมอสามแพ้เก้าได้สิบสองเสียยี่สิบสองมีอยู่สิบสองคะแนนอยู่อันดับสิบหกตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าท้ายตารางเลยนะสำหรับทางด้านกิลวิเซนเต้นะครับผู้ไปเยือนวิกตอเรียกิมาไรนะครับแข่งมาแล้วทั้งหมดสิบห้าเกมชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ห้าได้สิบสี่เสียสิบหกมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับอยู่อันดับหกตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของกิลวีเซนเต้เนี่ยฟอร์มดีไม่ใช่เล่นเช่นกันนะฮะชนะไปสามเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมเองนะครับซึ่งก็คือเกมล่าสุดนะแพ้กับทางด้านบาวิต้าในหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เกมที่เล่นในบ้านเกมหนึ่งน่าเจอกับซานตาคลาร่านะครับเอาชนะทางด้านซานตาคลาร่าเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็กิลวิเซนเต้ในบ้านนะครับสามเกมหลังนั้นแพ้รวดเลยนะแล้วก็สองเกมเนี่ยฟอร์มดีกลับมาชนะเอาอ่านะครับเอาชนะทางด้านอ่านาซิอองเนาได้สองประตูต่อศูนย์ในบอลถ้วยนะครับแล้วก็ซานตาคลาร่าในบอลลีกหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับวิตอเรียกิมาไรนะห้าเกมหลังเนี่ยยังหาคำว่าชัยชนะไม่เจอเลยชนะนะครับชนะเสมอไปสามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดแพ้กับ เอฟ ซี บาก้าเนี่ยไป สามสอง นะครับแต่ก็ไม่ธรรมดานะยิงบาก้าได้สองลูกเลยนะครับแล้วก็เกมที่เสมอเนี่ยเสมอทางด้านลิโออาร์ฟเนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับเกมไหนจะไม่ยิงก็ไม่ยิงเลยนะครับสำหรับวิตอเรียกิมาไรนะครับห้าเกมเยือนของกิมาไรนะครับยังหาคำชนะไม่ยังหาคำว่าชนะไม่ได้เหมือนกันนะครับแพ้ไปสามแพ้ไปสามเกมนะครับแล้วก็เสมอสองเกม สองเกมล่าสุดที่แพ้นะครับแพ้ให้กับทางด้านบาราก้าแล้วก็วีเซล่านะครับ สามศูนย์ แล้วก็ สามสอง นะครับ สองทีมนี้เจอกันครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านวิตอเรียกิมาไรชนะสองแล้วก็กิลวิเซนเต้ชนะสามนะครับ เกมล่าสุดเจอกันในลีกนะเป็นทางด้านวิตอเรียกิมาไรเอาชนะได้สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็มาเจอกันในบ้านของ ทางด้านกิลวิเซนเต้นะครับกิลวิเซนเต้เอาชนะได้สามประตูต่อสองเช่นกันนะก็ไม่ธรรมดานะครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่สูสีเมื่อนั้นนะครับแล้วก็เป็นทางด้านสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะสูงหมดเลยนะครับห้าเกมหลังนี้สูงหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้เรทราคานะครับเปิดมาให้ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับกิลวิเซนเต้ตอนแรกต่อเสมอนะตอนนี้ไหลมาปอปอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำ ตอนแรกต่อมาที่สองลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลลงมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเหมือนจะไม่ยิงอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าสถิติมันฟ้องนะครับใครน้ำมันจะไหลลงอ่ะผมสวนหมดนะฮะช่วงนี้ผมผมฟอร์มขึ้นอ่ะเอาไว้ง่ายนะครับผมดูแล้วนะกิลวิเซนเต้ถึงจะเป็นทีมที่เป็นรองบ่อนก็จริงนะครับอยู่อันดับต่ำกว่าแต่ว่ามันมีฟอร์มที่ดีกว่า วิตอเรียกิมาไลอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งวันนี้กิลวิเซนเต้ต่อไม่แพงด้วยนะครับต่อเสมอถึงปปนะถ้าใครไปเสมอก็จะน้ำน้ำขาวนะครับแต่ถ้าใครไปปปก็จะเป็นน้ำลบสิบลบห้าอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่นะครับแล้วแต่เว็บนะแต่เว็บผมก็น่าจะน้ำดีสุดน่าจะเป็นลบห้านะครับซึ่งคู่ที่สี่คู่สุดท้ายนะครับให้ไปต่อทางด้านกิลวิเซนเต้นะครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงด้วยนะครับทั้งหมดสี่คู่ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสี่คู่ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะว่า มีอะไรกันบ้างนะกันลืมนะครับก่อนที่ไปสรุปก็กิจกรรมนะครับกิจกรรมเราใช้คู่เอ็มโปลีเจอกับซามพ์โดเรียนะครับเพียงแค่เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าสองทีมนี้ทีมใดจะเป็นทีมชนะนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็ สามารถแคปรูปมาส่งได้ที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามห้าเพื่อยืนยันการทายผลนะครับเพียงแค่นี้เองนะเพื่อนๆพี่ๆจะมีส่วนร่วมชิงเงินรางวัลสองร้อยบาทสิบรางวัลต่อวันแล้วนะครับไม่ว่าคนเก่าคนใหม่เล่นได้หมดเลยนะครับจำกัดแค่ต่อวันสิบคนเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะว่าสองว่าสี่ทีมที่ให้ไปมีอะไรกันบ้างนะครับเอ็มโปลีกับซามพ์โดเรียนะครับผมให้ไปต่อทางด้านเอ็มโปลีนะครับคาดิสเจอกับเอลเช่ผมให้ไปต่อคาดิสนะครับแล้วก็เอสโตริลเจอกับคาซาเฟียผมให้ไปเสมอคาซาเฟียนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายกิลวีเซนเต้เจอกับวิกตอเรียกิมาไรนะครับผมให้ไปต่อทางด้านกิลวีเซนเต้นะครับทั้งหมดวันนี้มีสี่คู่นะบอลน้อยมากๆนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ